สิ่งที่คุณแม่หลังคลอดเจอบ่อยๆ คือน้ำนมน้อยไม่เพียงพอ รวมถึงภาวะความเครียด เวลลี่เจอตัวช่วยที่ครบเครื่องมากๆ น่าจะตอบโจทย์คุณแม่หลังคลอดได้ดีเลยล่ะครับ
ควรจะทานก่อนที่จะให้นมน้องเนี่ยประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ อุ่นจัดนิดหนึ่งจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ
Welly Health Your Life สุขภาพดีเวลลี่ช่วยได้ สวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับ สิงหาคมนี้ใครที่กำลังจะเตรียมตัวเป็นคุณแม่ เวลลี่อาสาหาตัวช่วยรับมือ สิ่งที่คุณแม่หลังคลอดเจอบ่อยๆ คือน้ำนมน้อยไม่เพียงพอ รวมถึงภาวะความเครียด เรื่องนี้เวลลี่ไปหาข้อมูลมาให้แล้ว พบว่าความเครียดไม่ได้ทำให้น้ำนมลดลงโดยตรง แต่ความเครียดจะไปกดฮอร์โมนออกซิโทซินที่ช่วยให้น้ำนมไหลได้ดี จนทำให้น้ำนมไหลช้าลง และมีปริมาณน้อยลงได้ครับ ส่วนเรื่องการเตรียมตัวเพิ่มคุณภาพและปริมาณให้น้ำนม คุณแม่สามารถทำได้ตั้งแต่อายุครรภ์ 14-28 สัปดาห์เป็นต้นไป ช่วงนี้คุณแม่ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์เข้าไว้ แต่จะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเวลลี่พาไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่า สวัสดีครับพี่เต่ง
สวัสดีค่ะน้องวิลลี่
เท่าที่เวลลี่รู้มา หัวปลีช่วยเพิ่มน้ำนมคุณแม่ได้ แล้วมีพืชผักหรือสมุนไพรอื่นๆ ที่ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมได้อีกไหมครับ
เราใช้ขิงนะคะวิลลี่นะคะ ขิงนี่เป็นตัวที่เราใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณและขิงก็มีสรรพคุณที่ดีมาก เป็นสรรพคุณที่เผ็ดร้อนนะคะทำให้กระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำนมได้ดีมากเลยล่ะค่ะ เวลาที่จะทานพวกน้ำขิงนะคะ ควรจะทานก่อนที่จะให้นมน้องเนี่ยประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะ อุ่นจัดนิดหนึ่งจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ดีเลยครับ ถ้างั้นเวลลี่ขอไปหาตัวช่วยตามที่พี่เต่งแนะนำให้คุณแม่ๆก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะวิลลี่วันหลังมาใหม่นะคะ ถ้ามีอะไรสามารถติดต่อมาได้โดยตรงเลยนะคะ บ๊ายบาย
เวลลี่เจอตัวช่วยที่ครบเครื่องมากๆ น่าจะตอบโจทย์คุณแม่หลังคลอดได้ดีเลยล่ะครับ จากการศึกษาวิจัยพบว่าในซุปไก่สกัดนั้นมีคาโนซีนที่เป็นโปรตีนขนาดเล็กที่มีประโยชน์มากๆ ช่วยลดความเครียด ช่วยลดความเหนื่อยล้าขณะตั้งครรภ์และให้นมบุตรบำรุงร่างกายให้สดชื่นสมอง bright แบบ boost เพิ่มสารอาหารในน้ำนมแม่ เช่น แลคโตเฟอริน EGF and TGF beta ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญต่อการเจริญเติบโตและเสริมภูมิคุ้มกันให้ทารกที่ดื่มนมแม่ และผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นมาเพื่อความต้องการของคุณแม่หลังคลอดก็คือ นี่เลยครับ บีเลิฟแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขิง เพราะนอกจากจะมีสารอาหารสำคัญสำหรับคุณแม่และน้ำนมแม่แล้ว ยังมีส่วนผสมของขิงที่มีประโยชน์มากมาย และเป็นสมุนไพรที่คู่คนไทยมานาน ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น และลดอาการคลื่นไส้ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าจะให้ดี แนะนำว่าคุณแม่ควรดื่มบีเลิฟแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขิง วันละ 2 ขวด ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 37 ของการตั้งครรภ์ต่อเนื่องจนคลอด และให้นม baby เพราะนมแม่เป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูก เวลลี่เป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะครับ love love